พิมพ์นี้แบบ <coughs> ค่อนข้างจะแบบลึกคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่านะครับ layout เป็นอย่างไรนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ต้องบอกก่อนว่า พระองค์นี้เป็นแม่พิมพ์ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เจอนะครับ เป็นสมเด็จวัด เกศบัวตูม บางขุนพรหมที่ใช้แม่พิมพ์วัดระฆังเออเราพูดอย่างนี้นะครับ เป็นพระที่ใช้แม่พิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังมากดนะครับทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ผมเปรียบเทียบกับอีกองค์ให้ดูนะครับ ลองดูว่า นะครับ พระเนี่ยนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้ามองดีๆนะ <coughs> ขออภัยนะครับนี่นะมองดีๆ เอาเข็มก่อน ถ้ามองดีๆแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ หยิบยากแป๊บนึงนะครับ ถ้ามองดีๆใช่ไหมครับ <coughs> บางวัดระฆังเนี่ยเขาจะกว้างกว่า เห็นไหม แล้วซุ้มของวัดระฆังจะสูงกว่า เห็นไหมเลเนี่ยระดับนะครับ ระดับเห็นไหมเห็นระดับไหม
ชมสวนรอสอร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดมีไหมคะ
ฮะ
ชมสวน
ทำไมอ่ะ
พี่พี่เขาถามมีไหม
ไม่มีมีอันเดียว เดี๋ยวไว้เจอแจ้งให้ แต่เราห้ามมีเปิดเหมืองอันนึง จะสังเกตนะครับว่าองค์พระนะครับสเกลนะ ซุ้มนะครับ เห็นแนวซุ้มเนาะ จะกว้างกว่าเห็นเลยนะครับ แล้วก็พระจะสูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระที่เป็นวัดระฆังเนี่ยจริงๆแล้ว <coughs> มองแล้วก็คล้ายเนาะแต่ว่าไม่เหมือนเนาะดูดีๆเนาะ layout คล้ายกันนะครับ แต่ไม่เหมือนนะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันเนี่ย นะครับ ในแม่พิมพ์เนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆก็คือ ทรงของเขานะครับ เกศบัวตูมนะครับ เป็นพระที่ เอ่อ ครั้งแรกเลยลักษณะหน้านะครับ ไม่เหมือนใครเนาะ นี่ลองดู องค์ดูองค์นี้ดีกว่า องค์นี้เคยเห็นแล้วล่ะดูองค์นี้ดีกว่า นะครับ พิมพ์เกศบัวตูมเป็นพระที่เราไม่ค่อยได้เคยเจอ แล้วเป็นพระที่แบบ หนึ่งในพระที่เราเจอใน ใน วัดระฆังอ่านะครับ มีวัดระฆังเกศบัวตูมบางพงเกศบัวตูมนะ แต่พระองค์นี้เป็นพระที่ <coughs> เนื้อหาดีนะครับ ลองดูนะ เนื้อเขาไม่ได้เป็นแบบขาวโพลนนะ เนื้อเขาเป็นแบบ นุ่มๆนวลๆนะครับ แต่ก็มีฝ้ากรุนะครับ ที่เราเห็นเห็นเป็น เนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นฝ้ากรุนะครับ ที่เราเห็นติดอยู่ทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆังก็จะไม่มีฝ้ากรุนะ แล้วก็ หลังนะครับ จะสังเกตว่าหลังนะครับของของวัดระฆังกับบางขุนพรหมเองจริงๆแล้วก็ต่างกันนะครับ หลังวัดระฆังส่วนใหญ่จะรุ่ยๆแต่หลังนี้ค่อนข้างดีนะ แล้วลองดูตามซอกตามอะไรพวกนี้นะครับโอ้พาเขาแบบ โคตรคลาสสิกเลยอะ ลองดูเนื้อนะครับ ลองดู ลักษณะของคราบความเก่าที่อยู่ในร่อง นี่เห็นไหม คราบความเก่าที่อยู่ในร่องนี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแบะให้ดูเลยว่าเนื้อในเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะแบะให้ดูเลย มันก็ต้องรื้อซ่อมใหม่แล้วนะผมแบะให้ดูเลย นี่ ดึงทิ้งเลยนะนี่ จะเห็นว่า <laughs> คนเอาบ้า <coughs> จะเห็นว่า เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ดูคอมเมนต์เลยผมเลยเปิดดูป่านนี้คนตกใจไปแล้วพวกเนี้ยผมว่า ป่านนี้คนตกใจไปแล้ว นะครับผมถึงทิ้งเพิ่งเช่ามาเมื่อกี้นะเพิ่งเช่ามาเมื่อกี้นะ นี่เป็นสมเด็จ บางขุนพรหมเกศบัวตูมนะครับที่คือชำรุดซ่อมมาอยู่แล้วนะไม่ได้ว่าผมทำหักนะคือชำรุดซ่อมมาอยู่แล้วนะจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมี มีมีกาวเดี๋ยวส่องให้ดูกัน อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะว่าผมจะเปิดให้ดูนะว่าเนื้อปไหนเป็นไงนะ จะเห็นว่าตรงนี้คือกาวนะครับนี่ขาวๆคือกาวนะครับตรงนี้คือกาวนะครับแล้วก็ เวลาเขาซ่อมพระนะครับเขาก็ต้องเอากาวแปะเนาะเหมือนเราซ่อมอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นั้นผมเลยไม่อยากจะดึงเพราะอาจจะมีเนื้อเก่าเดิมๆอยู่นะผมขอคาไว้ก่อนนะนะครับ พอส่องเข้าไปจะเห็นเนื้อในนะครับ จะสังเกตว่านะครับสมเด็จบางขุนพรหมเองจริงๆแล้วก็มักจะเป็นโพรงด้านในนะมักจะนะมักจะเป็นโพรงด้านในนะ อันนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ เราจะเห็น ทั้งเนื้อจริงๆของเขา นะครับ <laughs> พี่เขาเฮยเลย เห็นไหมเนื้อจริงของเขาแล้วก็กาวนะครับหรือว่าเป็นอาจจะเป็นปูนนะครับเวลาที่เขาซ่อมนะนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เขาเฮยเลยอะ
อืม น่าจะยังไม่มีใครแบบแกะเอง
คือแกะให้ดูเห็นเห็นลือให้ดูเลยนะอันนี้ลือให้ดูเลยนะ นี่นะครับแล้วก็ นี่ลองดูนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบเป็นคลิปดีกว่าวะ ทำเป็นคลิปแบบไปซ่อมวันที่ไปซ่อมแบบเหมือนกับ YouTube เขาลงกันนะดีไหม นะเดี๋ยวลงให้ดูนะครับก็จะเห็นว่า <coughs> เนื้อในของบางขุนพรหมกับวัดระฆังจะต่างกันพอสมควรนะผมเอาให้ดูเนื้อในวัดระฆังนะครับถ้าเราดูอย่างนี้นะ จะสังเกตว่าเนื้อในของวัดระฆังนะครับเขาค่อนข้างจะแน่นนะครับเพราะว่าเขาเป็นพระที่ไม่ได้ลงกรุนะครับแต่บางขุนพรหมเนี่ยเป็นพระลงกรุโดยมากแล้วอาจจะเป็นโพรงได้นะครับนี่เห็นไหม เนื้อในเขาค่อนข้างจะแน่นกว่านะครับในขณะที่บางขุนพรหมนะครับมักจะเป็นโพรงนะครับซึ่งอันนี้เป็นสมมติฐานนะครับเป็นสมมติฐานนะอันนี้เป็นด้านบนนะ อันนี้เป็นด้านบนขออนุญาตวางหลวงพ่อก่อนนะครับ อันนี้เป็นด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นด้านล่างนะครับ แล้วลองดูไปพร้อมกันเลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้แกะดูนะเมื่อกี้ผมก็เช่ามาก็ไม่ได้แกะดูนะ จะสังเกตว่านะครับ ด้านในของบางขุนพรหมนะครับจะเป็นโพรงนะครับซึ่ง ถามว่าเป็นโพรงเนี่ยเกิดจากอะไร <coughs> หนูมีน้ำอุ่นวะ
เดี๋ยวเขาไปเอาให้ น้ำอุ่นมะนาวไหม
อืมได้ มันเกิดจากตอนที่อาจจะหดตัวนะครับแต่สังเกตว่า เนื้อพระนะครับก็ เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นเนื้อจริงเลยนะเพราะว่ามันมีพวกแบบ ปูนที่เขาเป็นเขาเรียกอะไรอะ ตัวประสานนะครับอยู่ด้านในผมเขี่ยวให้ดูเลยกัน อันเนี้ยไม่ใช่ของแท้อันนี้เป็น อันนี้เป็นกาว นี่นี่เป็นกาว แล้วก็ เนื้อแท้ก็จะเห็นอยู่ที่เป็นขาวๆนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้ที่เป็นโพรงนะครับเป็นโพรงทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ <coughs> เอ็กซเรย์มาข้างในถ้าเห็นเป็นใยแมงมุมเนี่ยไม่ต้องตกใจผมบอกก่อนเลยไม่ต้องตกใจนะครับพวกนี้ มันอาจจะเป็นบางจุดที่ขาวบ้างดำบ้างซึ่งเป็นไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วเราพอจะเห็นอยู่นะครับว่าเป็นแบบนี้เนาะลักษณะเป็นโพรงเป็นอะไรแบบนี้เนาะซึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พิสดารนะ แล้วก็บางองค์เขาก็ไม่ได้หักนะครับแต่ว่าเราจะเห็นแบบนั้นแกะอันนี้ให้ดูอีก ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นตัวประสานนะครับ แกะมาก่อน นี่ นี่ นี่คือเนื้อในนะของสมเด็จพระพรหมนะ อันนี้ อันนี้แบะให้ดูเห็นๆเลยนะผมบอกให้พระเนี้ยให้ผมประเมินนะผมว่าชำรุดมาเก่าเดิมแล้วก็น่าจะเอาอะไรแบบ แปะๆมาก่อนนะครับแล้วก็มาซ่อมทีหลังนะนะครับซึ่งก็ ก็ถามว่ามันก็โอเคนะพระก็ซ่อมใช้ได้นะ นะครับ เดี๋ยวมาส่องกันว่าส่วนนี้ผมว่าไม่ใช่ใช้ป่ะไม่รู้นะ ไปแงะเขาออกมา เนี่ยครับพอลองส่องดูถ้าเกิดว่าเราได้เห็นพระเนี่ยนะเราจะรู้ล่ะนะครับเนื้อไหนเนื้อแท้เนื้อปลอมนะครับเพราะว่าถ้าอย่างผสมแม่ของผมนะ ไม่มีป่นแบบนี้นะครับพวกนี้คือปูนที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาใช้คำว่าโปแล้วกันนะเขาใช้คำว่าโปอุดรอยแล้วกันนะเนี่ยพวกเนี้ยนะครับเป็นเป็นพวก <coughs> ปูนที่โอโปอุดรอยนะครับแล้วก็ ใช้เพื่อเก็บรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระจริงๆแล้วนะถ้าเกิดว่าเราเห็นเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าพระนะเขาเป็นโพรงด้านในนะครับเป็นเรื่องปกตินะ แล้วเราดูขอบเข้ามานะครับยังเห็นพวกคราบลักคราบอะไรซึ่งผมเชื่อว่าสมัยก่อนองค์เนี้ยนะครับเขาซ่อมโดยที่เขา เขาโปะไว้นะครับหมายถึงว่าอาจจะเอาลักซ่อมแบบนี้กรณีแบบนี้อย่างนี้ เห็นไหมนี่คือซ่อมโบราณนะครับสมัยก่อนเขาไม่ได้มีการซ่อมพระเหมือนสมัยปัจจุบันนะ เขาก็เอา ลักโปะไว้แบบนี้เห็นไหมนี่ นี่พระสมเด็จวัดระฆังนะครับซึ่งเขาลักโปะไว้นะ ถ้าเราเปิดออกมาก็ด้านในก็ต้องมีพวกแบบเศษเศษลักๆแบบนี้เหมือนกันนะใช่ไหมครับนี่ อ่ะ เอาให้ชมนะครับเดี๋ยวไว้ <laughs> ส่งเข้าศูนย์ก่อนซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอากลับมาให้ดูอีกทีนึงแต่ก็ ซ่อมกลับมาก็สวยปกติเหมือนเดิมนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า พระแบบนี้ก็เป็น ช่างซ่อมก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับปัจจุบันนะครับนี่ซ่อมมาก็ประมาณนี้แหละเหมือนเดิมแล้วนะครับ ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจนะครับเรื่องปกตินะครับบางคนเห็นตกใจแต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะพระการซ่อมพระเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปกติแล้ว <coughs> พระสมบูรณ์เราก็ไม่ค่อยจะได้เจออยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตใส่ถุงไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ ไม่มีชิ้นส่วนหล่นหายนะครับ นี่อันนี้เราเขาเรียกว่าวิจัยกันแบบถึงกึ่นนะครับ <laughs> วิจัยกันแบบถึงกึ่นนะ เพิ่งได้เมื่อกี้ก็เลย ก็เลยเอา เปิดให้ดูนะครับอันนี้เปิดให้ดูนะไว้วันหลังจะแงะให้ดูอีกแล้วกันว่าองค์อื่นเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมมีพระไหนที่ยังแงะได้บ้างไม่มีนะ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระแบบนี้ที่แบบได้มาบางทีเช่าไว้ครึ่งองค์อะไรเงี้ยนะครับบางทีเราก็ไว้ดูได้อย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่คนมองข้ามบางทีจะมองแต่พระสวยๆนะครับเนี่ยไปเจออย่างนี้นะครับก็ไว้ดูได้นะครับว่า เห็นไหมเนื้อในพระนะครับจริงๆแล้วบางทีก็ไม่ได้ ไม่ได้ตึงตรงทั้งหมดนะครับเขาก็มีหลุมๆโพงๆบ้างนะนะครับ นี่ ถ้าให้สังเกตคือผมว่าวัดเกตเอ้ยไม่ใช่วัดเกต <coughs> บางขุนพรหมเนี่ยเขาน่าจะเป็นลักษณะของพระที่แบบทำตอนเหลวอะนะครับทำตอนเหลวอาจจะแบบหยอดๆอะไรอย่างเงี้ยนะเทรวมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอย่างพวกวัดระฆังพวกเนี้ยนะครับเป็นพระที่ เป็นพระที่เขาใช้มือย้ำ นะครับเนื้อตอนที่ทำเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่น ถ้าเรายกพระเนี่ยนะครับ สมมติว่าเราชั่งเลยดีกว่าเอออ่ะผมลองชั่งดูแล้วกันถึงแม้ว่าพระคนละพิมพ์นะ ผมลองชั่งดูแล้วกันนะ เอาบางขุนพรหมด้วยกันนะเมื่อกี้นะ ลองชั่งดูนะว่ากี่กรัมนะเออผมก็ไม่เคยชั่งกันนะ องค์นี้ หกจุดหนึ่งสาม กรัมอันนี้นะ หกจุดหนึ่งสาม กรัมนะ องค์นี้วัดระฆังนะครับฐานแซม หกจุดสี่หก กรัมโดยประมาณนะอันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าจะเท่ากันทั้งหมดหรือเปล่านะ ลองชั่งวัดเกศชโยเจ็ดชั้นนิยมบ้างตรงนี้ น่าจะหนักไหวแล้วเพราะใหญ่กว่า สิบกรัม มาสิบกรัม สิบกรัมนะครับก็ พวกนี้ผมว่าก็คงเฉลี่ยอยู่ประมาณสักหกกรัมกว่าเจ็ดกรัมนะครับน่าจะนะเพราะว่าเมื่อกี้ลองชั่งองค์นี้ไปแล้วเนาะแล้วก็ เดี๋ยวลองชั่งองค์นี้ดีกว่าว่าพระรุ่นเดียวกันเหมือนกันไหมเออ ลองดูไม่เสียหลายลองดูนะเมื่อกี้หกจุด สี่นะ อันนี้มีซ่อมชำรุดก็จะหนักบางกว่ากันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยรวมแล้วพระขนาดพอกันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ หกจุดเท่าไหร่เมื่อกี้นี้ขออีกทีนะ หกจุดแปดศูนย์ตรงนี้ องค์นี้หกจุดหนึ่งศูนย์อ่า องค์นี้ถึงแม้ว่าจะหนากว่าเขาแต่ว่าองค์นี้หนักกว่านิดนึง ไม่รู้เพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่า รอยที่เขาโปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เก็บไว้ก่อน เก็บธาตุก่อน วางไว้ที่ก่อนนะ ขออนุญาตใส่ถุงไว้เหมือนเดิม กลัวเดี๋ยวจะหลุดร่อนไปมากกว่าเดิมนะครับส่วนพระนะครับช่อมชำรุดไม่ต้องตกใจไม่ต้องไม่ต้องตื่นเต้นเป็นเรื่องปกตินะครับพระที่เขามีบุญมีแหว่งมีชำรุดมีซ่อมเดี๋ยวนี้เขาสามารถทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ วิวัฒนาการสมัยนี้ก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะ ในการที่จะทำกลับนะครับส่วนทำแล้วเดิมเหมือนเดิมไหมเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ช่างแล้วล่ะนะครับว่าทำได้ขนาดไหนนะครับ
อุ่นถึงร้อนนะต้องดูดลมออกช้าๆ
อืม อืม ร้อนจังวะ อย่างเงี้ยสบายซ่อมไม่ยาก วันหนึ่งเสร็จนะครับวันหนึ่งเสร็จ ถ้าไปก็วันหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับประมาณสักสองสามวันนี้แหละเดี๋ยวจะเรียบร้อยแล้วกลับมาให้ชมแล้วกันเนาะนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้เห็นกันไปแล้วเนาะเนื้อในนะครับบางขุนพรหมนะ ส่วน อย่างนี้ก็ได้เห็นเนื้อในเหมือนกันละนะครับก็จะเห็นว่าวันก่อนผมแบกให้ดูแล้วนะครับชิ้นส่วนบางขุนพรหมนะครับที่อยู่ด้านหลังนะอันนี้เป็นชิ้นส่วนนะครับที่เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ สังเกตว่านะครับก็ เนื้อหาคล้ายกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีคราบกรุเยอะกว่านะครับแล้วก็สามารถที่จะ เนี่ยนะครับเรียนรู้คราบกรุได้นะครับถึงแม้ว่าจะองค์ขนาดเล็กนะครับ จะสังเกตว่า จะมีเป็นฝ้าๆนะครับตรงที่ขาวๆนะครับตรงกลางนะนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลเขาเรียกคราบกรุนะครับส่วน ขาวๆด้านบนพวกนี้ก็คือเนื้อพระนะครับจะเห็นว่าคราบกรุเนี่ยนะครับก็เป็น layer บางๆนะครับเป็นเนี่ย เป็นผิวเลยนะไม่ได้เป็นแค่แบบ เหมือนกับการแบบเกาะทั่วไปนะเป็นเป็นผิวเป็นผิวเลยนะเป็นผิวนะครับ สวัสดีครับเสี่ยท็อป สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ เดี๋ยวเอาไว้ <laughs> จะหาพระให้ชมอีกแบบนี้นะครับผมนึกก่อนอย่างนี้ก็ อันนี้ก็เป็นวัดระฆังนะก็ ด้านในลองดูพระเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ด้านในนะครับ นี่ด้านในนี่ด้านในนะ ก็จริงๆแล้วก็เรียนรู้ไม่ยากนะครับไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจ พระแบบนี้มีเยอะนะครับแล้วก็อย่างเงี้ย ผมได้มาแบบนี้บางทีผมก็เอาไปดูเหมือนกันนะว่าข้างในเป็นยังไงนะครับบางทีเราก็อยากรู้นะ นะครับว่าข้างในเป็นอย่างไรอันนี้น่าจะเป็น วัดเกศชโยนะครับแล้วก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับ นะครับแบบได้มาแบบนี้เลยเนื้อหาแบบปึ๊กเลยเนาะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะนะครับอยากให้อยากให้รู้อย่างหนึ่งคือวัดพวกนี้นะครับสมเด็จนะครับ อย่างวัดเกตเนี่ยนะครับเป็นพระที่มีอายุพอสมควรนะเพราะฉะนั้นปูนเขาจะค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาหักนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับจะหักเป็นกระจก อันนี้คือตัวอย่างที่บอกได้ดีมากเลยนะครับหักเป็นกระจกคืออะไรก็คือหักเป็นแบบตรงๆอะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบปูพูอะไรเงี้ยอาจจะหักแบบ วินวินเป็นเป็นผงๆได้นะครับแต่ว่าพระพวกเนี้ย ไม่มีแล้วนะผงเนี่ยนะครับสังเกตนะเวลาหักนะครับหักเป็นกระจกนะครับหักตรงเปี้ยเลยเห็นไหมเนี่ย หักตรงเปี้ยเลยนะครับเป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่ เรียนรู้ได้อ่าแล้วก็จดจำได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปเจอนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าพระหักส่วนใหญ่เนี่ยจะหักแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันหักเป็นกระจกเหมือนกัน เห็นไหมครับแค่เราเรียนรู้แค่นี้เราก็พอจะรู้แล้วนะว่าพระก็จะเก่าหรือจะไม่เก่าก็ได้นะเห็นไหมเนี่ยนะครับลองดูรอยหักนะครับหักเป็นกระจกนะครับจะไม่มีมาเป็นคุยคุยผงๆหรอกนะครับแบบนี้ นะครับเปี้ยคือเปี้ยเลยนะครับ อันนี้คืออีกจุดจุดหนึ่งที่สามารถจะนำไว้จดจำได้นะครับนี่เห็นไหม คืออย่างบางขุนพรหมเนี่ยอาจจะเป็นโพรงเวลาหักอาจจะเป็นแบบข้างในเป็นผงได้นะครับแต่ที่อย่างพวกวัดเกตส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะตึงนะครับแล้วก็เวลาหักเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นนะ จะเห็นว่าเป็นแบบตัดตรงเลยนะนะครับตัดตรงเปี้ยเลยนะ นี่ตัดตรงเปี้ยนะครับ อ่ะ <laughs> นี่ นี่